ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ FC ສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະ. ໂອ້ຍ ເຂົາໂທມາວ່າງົວເຂົ້ານາເປັນ 40-50 ພຸ້ນພີ່ນ້ອງ. ກຳລັງເມືອບ້ານຍານີ້. ລ້ອມຮົ້ວໄວ້ຄືຈັ່ງລ້ອມ ໂອ້ ເຕັມຢູ່. ຫຸຍ ຫຸຍ ເບິດແຕ່ບໍ່ຈັກເຂົ້າ. ຫຸຍ ໂອ້ ຫຸຍ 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 ໂອ້ ເບິດເລີຍເຂົ້າ. ປາ ຈົນແປນ ຈົນແປນເບິດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ປາ ເບິ່ງມັນກິນພີ່ນ້ອງ ກິນເບິດເລີຍໂຊນີ້. ໂອ້ ໂອ້ຍ ເກືອບເບິດທົ່ງ. ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ ເຂົ້າທາງໃດເດ? ໂອ້ຍ ໂອ້ ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ.
เฮ้ย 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 โอ้ เบิดเลยพี่น้องเอ้ย ข้าวบ่าวเอ เฮ้ย โอ้ เผลอแป๊บเดียว แนวนี้แหละพี่น้องเอ้ย โอ้ย ฮอดยามผูกบ่ผูกงัวนี่ ออกหน้าเอาไฮ่กินข้าวขึ้น เสียหายเบิดพี่น้อง ข้าวก็งามงาม มื้อวานนี่ก็ออกมาเบิ่ง มื้อเช้านี่ก็ออกมาเบิ่ง มากินข้าวแล้วสิออกมาเบิ่งใหม่นะพี่น้อง ไปนำเบิดอะ กินก็กินเบื้องงามๆ เบื้องแคมเปล่านะ เขียวกุ้มอยู่ ว่าสิเอาปุ๋ยมาหว่านเนาะ มาให้มันแดดหน่อยหนึ่ง สิเอาปุ๋ยมาหว่าน โอ้ย เมื่อย เก่งอีหลี เฮ็ดฮั้วได้นะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกับน้าบ่าวเพิ่นมาซ่อยเนาะ บ่จักทึบหนาม หนามไผ่ก็พันลงทึบลง แล้วก็หนามหมากจับอีกเนาะ ล้อมฮั้วไว้คักบ่คัก มันยังมากินอยู่ โอ้ย พี่ เพิ่นเข้าทางนี้บ่ได้ เพิ่นหาทางเข้าทางใหม่ ที่มันเบียดเข้าทาง หั้นก็หนามหมากจับนี่ นี่กับอันนี้กอไผ่ โหดเกิน เฮ็ดฮั้วสองชั้นพุ้นยังบ่อยู่ ถ้าเป็นบ้านอื่นนี่เขาอันนั้นเด้อพี่น้อง เขาจับไมกัน มีแต่บ้านบ่าวเอนี่แหละ บอกประกาศให้จับก็บ่จับ ให้นี่ผูกก็บ่ผูก แนวนี้แหละ ออกมากินข้าวของชาวบ้าน เสียหายจนเบิด ย่างอีกหน่อยหนึ่งก็ฮอดฮั้วนี่ เพิ่นเข้าทางไหนเด้ โอ้ โอ้ย โอ้ หลงทาง โอ้ย น้ำสะท้องขูด เฮ็ดฮั้วสองชั้นก็ยังบ่อยู่ โอ้ย เหลือใจเด้พี่น้องเอ้ย อยากจับมันทันอยู่มัน โอ้ เพราะว่าหนามหมากจับมันเบิดแถวนี้ มันมาฮอดแต่หา อันหนามหมากจับเก่าเนาะ ก็เลยว่า เออ สิเอาตัวนี้ทึบเอา ไปซื้อเกาะหนึ่ง 2-3 แสนพู้น เกาะหนึ่งก็ได้อยู่สองฮาวพี่น้องเอ้ย มันก็ โอ้ เลยคิดว่า ปีหน้าจั่งสิเอาอีกซะเนาะ งบบ่พอ ถ้าขายข้าวสิมาล้อมใส่ มาพะวัด กินจนเบิด โอ้ ไฮ่ซุมแจป่านพี่น้อง งามงาม เพราะว่าบานก่อนหมู่ หญ้าก็บ่ได้มีเนาะ มันรอดตายจากน้ำท่วม หญ้าก็บ่ได้มีพอดี มันเฮ็ดแนวนี้เบิดกำลังใจเด้อ เมื่อยเด้ จักมันงัวผู้ใด หากทางบ้านอื่นหั่นเขาไหมกันแล้ว จับได้คือไหมกัน มีสิทธิ์ฆ่าได้ พันได้ หากพันบ่เองคือสิบ่พันดอกเนาะ มันสิโหดเกินไป ก็เลยคิดว่า เออ มันขึ้นมาทางเทิงนะ ມີເງິນຄືໄອ້ດອນເຮັດຮົ້ວໃຫຍ່ໆຄັກໆຄືເຮົາ ແນວນັ້ນມັນຈັ່ງບໍ່ເຂົ້າ. ທຶບແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ເມື່ອຍໄດ້ງົວກໍພໍແລ້ວ ມາເມື່ອຍອັນນີ້ອີກຢູ່. ໂອ້ ມັນເຂົ້າທາງນີ້ ພີ້ ເຂົ້າໄດ້ຈັ່ງໃດເດ. ຈັ່ງວ່າມັນເກັ່ງ. ໝຸ່ນເບິດ ຜູ້ໃຫ້ນີ້ ຈົນຈຳ ຈົນຈຳ. ຈົນແປນເບື້ອງນີ້ ໂອ້ໂຫ. ຈົນຈຳເບິດ ມັນຕິ ເປັນ 10 ປາຍ ມັນຕິ ຈົນຈຳ ຫ້ຽນບໍ່ຫ້ຽນ ມັນຕິ ເຂົ້າງາມໆນະ. ໂອ້ ຈົນແປນໄຮ່ນີ້ ເຮີ້ຍ ເບິດເຄິ່ງໄຮ່ເລີຍ ໂອ້ ຢຽບໝຸ່ນເບິດ. ປາໂທ້ ຈົນເຫຼືອເຄິ່ງໄຮ່ຢູ່ນີ້. ຈົນແປນເບິດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ໂອ້ ທັງຢຽບທັງກິນທັງຂີ້ໃສ່ບາງທີ. ເບື້ອງນັ້ນມັນຍັງບໍ່ໄດ້ກິນ ມັນກິນແຕ່ເບື້ອງນີ້ ເຫັນບໍ່ ຈົນເຫຼືອເຄິ່ງໄຮ່ ຈົນແປນແຖວນີ້ ທາງນີ້ຂຽວ ເຂົາໂທບໍ່ອອກ. ໄຮ່ນີ້ກໍຊິເບິດ ເຂົ້າງາມໆເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຍ້າບໍ່ໄດ້ມີພໍດີ ມັນຕິ ຫ້ຽນຈົນເບິດ. ໂອ້.
จักเพิ่นเข้ามาได้จั่งใด โอ้ย ก็เฮ็ดฮั้วก็คิดว่ามันสิหมุนยากแน่หน่อยหนึ่งหั้นแหละพี่น้อง มันผัดดันแฮงขี้ดื้อ จนเบิดเลย โอ้โห อยู่เทิงมันก็บ่กระไรเนาะ เลาะเบิ่งมันเข้า นี่ก็ห้วยนะพี่น้อง สั่นเป็นสั่น มันยังสิขึ้นมาบ่ว่าแนวนี้กะ โอ้ ฮอยตีนมัน โอ้ ข้าวก็บักงามๆ หนึ่งพี่น้อง ชาวบ้านกายไปกายมาก็ท้วงว่าข้าวงาม ข้าวงามเนาะ แถวนี้มีแต่ของบ่าวเอ งามกว่าหมู่ ทั้งเขียวทั้งงาม หญ้าก็บ่มีอีก มาเห็นงัวกินข้าวก็ โอ้ย หมดกำลังใจเลยพี่น้อง จนจำจนแปน ย้อนว่าบ่ได้เฮ็ดฮั้วเนาะ แต่ละปีก็บ่ได้เฮ็ดฮั้วพี่น้อง มันยังบ่ปานนี้ มาบัดนี้ก็เพราะว่าฮั้วก็เฮ็ดสามเส้นพุ้น มันถื่นเบิดซ้ำ จักสิป่งหรือบ่ป่ง ย่านแต่มันเปื่อยปากงัวแหละ งัวมันกิน มันสิเปื่อยลง นี่ก็แม่นได้นี่ เพิ่นขึ้นมานี่ นี่ทางนี่ น้ำมันมี เพิ่นขึ้นบ่ได้นี่ ฮะ เบิดกำลังใจ รถกระโซ่ขาดสิได้จูงมาอีก โอ้ย มีแต่แนวพี่น้องเอ้ย จักแม่นหยัง อึกกระทึกอยู่ คนผู้เดียวปบหน้าปบหลัง ไผว่ามันบ่เมื่อย เมื่อยแล้วพี่น้อง เฮ็ดนา มันบ่มีว่าสิสบายดอก เพื่อสิได้กินข้าวกินน้ำเทื่อละเม็ด โอ้ หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินอีหลีรอเด้อ แต่ข้าวพ่อข้าวแม่เพิ่นเว้า โอ้ย มื้อแลงสิออกมาเฮ็ดฮั้ว ให้กินข้าวกินน้ำก่อน แค่นี้มีคนโทรใส่เนาะ เพราะว่าแถวนี้เขาสิโทรบอกกันว่างัวเข้านาเด้อ จั่งซั้นจั่งซี้ยังดีอยู่ได้พี่น้อง เขาโทรบอก พอได้ ที่เจ้าที่ข่อยบอกกันไปบอกกันมาเนาะ ฮึบ โอ้ ย่างมาอีกแล้ว เบิดเลย ความงามของเขาบ่าวเอจนจำ มื้อนี้สิเอาปุ๋ยออกมาบ้าน มื้อแลงออกมาเฮ็ดฮั้วก่อน ไปพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า นี่ก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆเนาะ ว่างัวมันเข้านาแล้วจั่งใดเนาะ แต่ว่าถ่ายเป็นไว้เป็นหลักฐานซื่อๆพี่น้อง สมมุติว่าเฮาจับมันได้ เพิ่นก็คิดว่าสิบ่มีหลักฐาน ก็เลยถ่ายไว้เป็นหลักฐานซะเนาะ ลงมายูทูบนี่แหละ โซ่ก็ตกเพราะโซ่รถก็ โอ้ย จั่งมันทุกข์มันยากแต่ชีวิตนี่ แน่ บ่ได้ซ้ำ โอ้ สเตอร์มันเบิด เพาะมันบ่ได้ โอ้ ติดได้อยู่เด้ แน่ เอ้า นี่อีกละ ว่าติตกทางหน้าอีก โอ้ มันยาน ทรมานอีหลีพี่น้อง โอ้ย